ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับก็ออกมาทำรถนิสสันเทียน่านะครับ อันนี้ลูกค้ามาหน้าร้านนะครับ มาทำกุญแจนะครับ รีโมทนะครับ smart เพิ่มนะครับเพราะว่า อันเนี้ยเคยทำไปแล้วหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าวันนี้เอากลับมาเนี่ยลูกค้าบอกว่ากดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้พอช่างยศมาเช็คนะครับแกะบอร์ดเช็คดูปรากฏว่าอันเนี้ยตกน้ำมานะครับ น้ำกัดขาซีขาดเลยนะครับเพราะว่าอาจจะตกมานานแล้วนะครับ ช่างยศก็เลยทำให้ใหม่นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นรุ่นนี้นะครับเป็นเทียน่า เจ สามสิบเอ็ด นะครับ ของเดิมเนี่ยลูกค้าจะเป็น กุญแจแบบการ์ดนะครับ แล้วก็ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่กับเราเนี่ยไปนานแล้วประมาณสองปีแล้วนะครับรุ่นนี้สามารถทำเป็นแบบตัวใหม่แบบนี้ได้นะครับใครที่ใช้การ์ดเพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยมันชอบแตกง่ายนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้นะครับ กดล็อกได้นะครับ ปลดล็อกได้นะครับเปิดท้ายได้แล้วก็ค้นหารถได้เหมือนเดิม อ่าใช้งานได้เหมือนเดิมทุกฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ เปิดฝาท้ายกันนะครับ มาดูการเปิดฝาท้ายกันนิดนึงนี้น่าจะเปิดอยู่ อ๋อล็อกอยู่นะครับ สังเกตนะครับกดค้าง นะครับเปิดเรียบร้อย โอเคอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบ keyless กัน keyless ก็คือเราไม่ต้องเอากุญแจออกมาข้างนอกนะครับเราใส่กุญแจไว้ในกระเป๋านะครับ สังเกตที่มือผมนะครับผมจะใช้นิ้วโป้ง นะครับกดอย่างเดียวรีโมทไม่ได้กดอะไรเลยนะครับแล้วก็ดึง นะครับเปิดเมื่อกี้กดเพื่อเปิดนะครับทีนี้เราจะกดเพื่อล็อก นะครับเนี่ยล็อกแล้ว นะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้ว อ่าเราจะเปิดแล้วก็กดทีหนึ่งนะครับ หรือว่าเราจะกดจากตัวรีโมทเองก็ได้นะครับ ล็อกได้นะครับ เปิดได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบสตาร์ทกันนะครับ รุ่นนี้นะครับเวลาเราจะสตาร์ทรถนะครับเราก็วางกุญแจไว้ตรงไหนก็ได้นะครับอ่า ผมวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เราจะกดที่เบ้าหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ยินเสียงมันปลดล็อกให้นะครับ จังหวะที่เราปลดล็อกนะครับสังเกตจังหวะที่เรากดนะครับกดเข้าไปก่อนกดปุ่ม ปุ๊บมันจะมีไฟเขียวๆตรงนี้ขึ้นนะครับ แสดงว่า กุญแจเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับเราก็จะทำการบิด ตอนนี้เราบิด on นะครับ ไฟลูกกุญแจตรงนี้ก็ต้องดับนะครับมันถึงจะสตาร์ทได้ อ่าตอนนี้เราสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะดับนะครับ ดับ อ่า พอดับปุ๊บมันก็จะล็อกนะครับ ไอตัวเบ้าตัวเนี้ยไม่ให้บิดนะครับ ต้องกดเข้าไปหนึ่งทีก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะบิดไม่ได้ ต้องกดเข้าไปหนึ่งทีก่อน กดปุ๊บมันจะปลดล็อกให้แล้วถึงจะบิดได้นะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติด ปกตินะครับ เคสนี้ที่มานะครับ ลูกค้าก็ถอดกุญแจเสียบแล้วบิดมานะครับ เพราะว่า smart มันไม่ทำงาน เนื่องจากมันตกน้ำมานะครับ ตัวนี้ รีโมททั้งตัวมันตกน้ำนะครับ กดล็อกปลดล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ เจ สามสิบเอ็ด อยู่นะครับ แล้วยังเป็นรีโมททรงเดิมนะครับ ที่เป็นการ์ด นะครับ ก็สามารถทำใหม่นะครับ เป็นรูปทรงแบบนี้ได้นะครับ เป็นรูปทรงตัวใหม่นะครับ อ่าสำหรับรุ่นใหม่ๆ ก็จะใช้ตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ผมว่ามันแข็งแรงกว่าตัวการ์ดนะครับ แข็งแรงแล้วก็ดูแลง่ายกว่านะครับ ตัวการ์ดนี่ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ เนื่องจากมันบางแล้วก็เวลาเราใส่กระเป๋านั่งทับอะไรเงี้ยนะครับ กรอบมันก็จะแตกนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยแข็งแรงนะครับ ทนทาน นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากทำเพิ่มนะครับ หรือว่า กรณีกุญแจหายกุญแจตกน้ำนะครับ เราก็สามารถทำใหม่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเสียเวลานะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นก็คือ แค่ขับรถมาได้ก็มาหน้าร้านนะครับ ถ้าขับมาไม่ได้ก็โทรมาบอกช่างยศ เดี๋ยวช่างยศไปทำให้ที่บ้านได้นะครับ อย่างเคสนี้ลูกค้ามาหน้าร้านนะครับ เพราะว่ากุญแจตัวก้านเนี้ยสามารถไขสตาร์ทได้นะครับ อ่ะหลายๆคนยังไม่เคยรู้เดี๋ยวผมจะลองไขสตาร์ทด้วยกุญแจตัวนี้ให้ดูแล้วกัน อ่าหลายๆคนยังไม่เคยลองเดี๋ยวผมขอแกะก่อน นะครับ แกะออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นเป็นก้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่นะครับ เวลาใส่ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วมันจะทำให้ บิดได้นะครับ บิดได้ถึงแม้จะไม่มี ไม่มีรีโมทตัวนี้อยู่นะครับ มันก็จะบิดได้ นะครับ บิดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทรถได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้อยู่ก็ไม่ต้องเสียบก้านนะครับ มีตัวนี้อยู่ก็เก็บไว้ อันนี้ไว้สำรองนะครับ เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉิน เสียบ เสียบที่ประตูก็ได้นะครับ เสียบที่สตาร์ทก็ได้นะครับสำหรับ เจ สามสิบเอ็ด อ่า ปกติเขาก็จะเสียบอยู่ตรงตูดรีโมทแบบนี้นะครับ ถ้ารีโมทอยู่เนี่ยมันสามารถบิดได้เลยนะครับ บิดได้เลย สตาร์ทเครื่องได้ง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำ รีโมท smart key ใน รถนิสสันเทียนา เจ สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้กรณีทำเพิ่มนะครับ หายหมดเราก็ทำได้นะครับ ลูกค้าโทรมาตามได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกไม่ต้องลากเราไปทำให้ถึงที่เลยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่รับชมสวัสดีครับ